สวัสดีค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังรายการสุขทุกศุกร์ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งสำหรับรายการที่นำความสุขมามอบให้กับทุกท่านในทุกวันศุกร์ ครั้งนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ดิฉันจะนำเรื่องราวในหนังสือเล่มนี้ค่ะ แปลเป็นภาษาไทยว่า อย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ มีเรื่องราวดีๆที่สร้างความสุขใจ โดยเฉพาะความสุขในรูปแบบของความสงบ ที่ดิฉันคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังในรายการนะคะ จึงอยากจะนำเรื่องราวอีกสัก 2-3 ตอนมาเล่าให้ฟังว่าเพราะเหตุใดดิฉันจึงให้ความสำคัญกับหนังสือเล่มนี้ค่อนข้างมากเมื่อเทียบกับหนังสืออีกหลายๆเล่มที่มีโอกาสได้อ่านได้เรียนรู้นะคะ อยากจะให้ท่านได้มีโอกาสนึกภาพตาม และสำคัญที่สุดก็คือหลังจากที่ได้รับชมได้รับฟังรายการนี้แล้ว หากจะมีเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ในบางช่วงบางตอนของหนังสือเล่มนี้ ที่สามารถทำให้ท่านนำไปใช้แก้ปัญหาชีวิตและทำให้เกิดความสงบสุขในใจได้ ดิฉันก็คิดว่าสุขทุกศุกร์ในทุกตอนที่เรานำเสนอนั้น เป็นของขวัญอันล้ำค่าของการทำงานของทีมงานทุกคนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ ดร.ริชาร์ดซึ่งเป็นผู้เขียนหนังสือเล่มนี้นะคะ ท่านเป็นนักจิตบำบัด เพราะฉะนั้น หลายเรื่องราวที่ท่านนำมาสรุปไว้ในหนังสือเล่มนี้ เป็นผลจากการรักษาหรือการให้คำแนะนำกับคนไข้ของท่าน ดิฉันจึงขอเลือกจาก บทที่ดิฉันให้ความสำคัญมากเป็นพิเศษนะคะ มานำเสนอท่าน เพราะดิฉันคิดว่า น่าจะ เป็นแนวทางให้พวกเราได้อย่างดีในการเลือกนำไปใช้นะคะ ในบทนี้ คือบทที่ 15 ค่ะ ท่านให้หัวข้อของบทนี้ไว้ว่า เป็นฝ่ายแสดงความรัก หรือยื่นมือออกไปก่อน ลองมาดูกันนะคะว่าท่านสรุปไว้ว่าอย่างไร พวกเราหลายคนยึดติดกับความขุ่นเคืองเล็กๆน้อยๆ ที่อาจเกิดจากการโต้เถียง ความเข้าใจผิด วิธีที่เราถูกเลี้ยงดูมา หรือเหตุการณ์เจ็บปวดบางอย่าง เรารอให้คนอื่นยื่นมือมาหาเราอย่างดื้อรั้น โดยเชื่อว่านี่เป็นหนทางเดียวที่เราจะให้อภัย หรือฟื้นมิตรภาพ หรือความสัมพันธ์ในครอบครัวขึ้นมาได้ ไม่นานมานี้ คนรู้จักของดร.ริชาร์ดคนหนึ่ง ซึ่งสุขภาพไม่สู้ดีนัก บอกกับท่านว่า เธอไม่ได้คุยกับลูกชายเมื่อเกือบ3 ปีแล้ว ดร.ริชาร์ดถามว่า ทำไมล่ะ เธอตอบว่า เธอกับลูกขัดแย้งกันเรื่องภรรยาของเขา และเธอจะไม่มีวันคุยกับลูก จนกว่าเขาจะเป็นฝ่ายโทรมาก่อน เมื่อดร.ริชาร์ดแนะนำให้เธอเป็นคนติดต่อไปเอง ทีแรกเธอยืนยันหัวชนฝาและบอกว่าฉันทำไม่ได้หรอก เขาสิต้องเป็นฝ่ายขอโทษ เธอยอมตายซะดีกว่าเป็นฝ่ายยื่นมือออกไปหาลูกชายเพียงคนเดียวของเธอ อย่างไรก็ดี หลังจากที่ดร.ริชาร์ดให้กำลังใจอย่างละมุนละม่อม เธอก็ตัดสินใจว่าจะเป็นคนติดต่อไปก่อน แล้วเธอก็ต้องประหลาดใจ เมื่อลูกชายซาบซึ้งใจมาก ที่แม่เต็มใจโทรหาเขา และเป็นฝ่ายเอ่ยปากขอโทษ แทนที่จะเป็นเขา แล้วเรื่องก็เป็นไปตามปกติ เมื่อใครบางคนคว้าโอกาสแล้วยื่นมือออกไป นั่นคืองานนี้ชนะกันทุกฝ่าย เมื่อเรายึดติดกับความโกรธ เราได้เปลี่ยนเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ ในใจเรา เราเริ่มเชื่อว่า จุดยืนของเราสำคัญกว่าความสุข แต่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลย ดร.ริชาร์ดสรุปไว้อย่างนี้นะคะ ถ้าอยากเป็นคนที่สุขสงบกว่าเดิม คุณต้องเข้าใจให้ได้ว่าการเป็นฝ่ายถูก แทบไม่เคยสำคัญกว่าการอนุญาตให้ตัวคุณมีความสุข ซึ่งวิธีที่จะมีความสุขก็คือ ปล่อยวางและยื่นมือออกไป ยอมให้คนอื่นเป็นฝ่ายถูก นี่ไม่ได้แปลว่าคุณเป็นฝ่ายผิดนะ ท่านบอกว่าให้เชื่อท่านเถอะว่าทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดี คุณจะได้สัมผัสกับความสุขสงบจากการปล่อยวาง รวมทั้งความเบิกบานจากการยอมให้คนอื่นเป็นฝ่ายถูก ทั้งยังจะสังเกตเห็นด้วยว่า เมื่อคุณยื่นมือออกไป และยอมให้คนอื่นเป็นฝ่ายถูก พวกเขาจะปกป้องตัวเองน้อยลง และน่ารักใคร่ในสายตาของคุณมากขึ้น ซึ่งพวกเขาอาจยื่นมือกลับมาด้วยซ้ำ แต่ถ้าไม่เป็นเช่นนั้นด้วยเหตุผลบางอย่าง ก็ไม่เป็นไร คุณจะรู้สึกพึงพอใจอยู่ลึกๆ ว่าคุณได้ทำหน้าที่ส่วนของคุณในการสร้างโลกให้น่าอยู่ขึ้นแล้ว และคุณจะรู้สึกสุขสงบมากขึ้นอย่างแน่นอน มาต่อในบทที่ 16 ซึ่งเป็นบทที่ต่อกันนะคะ เป็นอีกบทหนึ่งที่ดิฉันให้ความสำคัญมากเลย เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับพวกเราทุกคนในชีวิตประจำวัน อยู่ที่ว่าจะมากน้อยต่างกันต่างแง่มุมมองแค่ไหนนะคะ บทนี้ท่านให้ชื่อว่า ถามตัวเองว่าในอีก1 ปีข้างหน้า เรื่องนี้จะยังสำคัญอยู่อีกไหม เกือบทุกวัน ดร.ริชาร์ดจะเล่นเกมที่ตั้งชื่อว่า Time Warp หมายความว่าเดินทางข้ามเวลากับตัวเอง ท่านคิดค้นมันขึ้นมา เนื่องจากความเชื่อผิดๆอันเหนียวแน่นว่า สิ่งที่เคยทุ่มเทแรงกายแรงใจให้นั้นเป็นเรื่องสำคัญจริงๆ วิธีเล่นเกม Time Warp ก็คือ คุณต้องจินตนาการว่าสถานการณ์อะไรก็ตามที่คุณกำลังเผชิญอยู่นั้น ไม่ได้เกิดขึ้นในขณะนี้ แต่เกิดขึ้นในอีกปีข้างหน้า จากนั้นถามตัวเองว่า สถานการณ์นี้จะยังสำคัญเหมือนที่ฉันกำลังทำให้มันเป็นหรือไม่ อาจมีบางอย่างที่สำคัญ แต่ส่วนใหญ่แล้วไม่สำคัญหรอก ดร.ริชาร์ดท่านให้ข้อคิดว่าอย่างนี้นะคะ ไม่ว่าการทะเลาะกับคู่สมรส กับลูก หรือเจ้านาย ความผิดพลาด โอกาสที่เสียไป กระเป๋าตังหาย การถูกปฏิเสธเรื่องงาน หรือข้อเท้าแพลง เป็นไปได้ว่าในอีก1 ปีข้างหน้า คุณจะไม่ใส่ใจเรื่องพวกนี้เลยสักนิด แต่มันจะเป็นเพียงรายละเอียดที่ไม่สลักสำคัญอีกอย่างหนึ่งในชีวิตคุณ ถึงแม้เกมง่ายๆนี้จะไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาให้คุณทั้งหมด แต่มันก็สามารถให้มุมมองที่จำเป็นมากมาย ท่านบอกว่า ท่านหัวเราะกับสิ่งต่างๆ ที่เคยเห็นเป็นเรื่องจริงจังจนเกินไป ทุกวันนี้แทนที่จะใช้พลังไปกับความโกรธ และความรู้สึกเหมือนถูกรุมเร้าจากทุกสารทิศ ท่านกลับสามารถนำพลังนั้นไปทุ่มเทให้กับภรรยาและลูกๆ หรือกับการใช้สมองคิดเรื่องที่สร้างสรรค์ได้ เรื่องนี้ก็เป็นจริงกับพวกเราในหลายๆ ครั้งนะคะ สิ่งที่เราคิดว่าหนักหนา ซีเรียส เป็นความทุกข์แสนสาหัสในวันนี้ บางครั้งเมื่อเวลาผ่านไปในอีก1 ปีข้างหน้า เรากลับจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าวันนั้นเราทุกข์เพราะเหตุใด มนุษย์ทุกวันนี้ มีความสุขยากขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นสุขทุกศุกร์ในวันนี้ได้ทิ้งท้ายข้อคิด รวมถึงผลจากการใช้ชีวิตจริงของคนไข้ของดร.ริชาร์ดเอง หรือแม้แต่ตัวของดร.ริชาร์ดเอง นำเสนอให้ท่านได้เห็นมุมมองจากชีวิตจริงของทั้งสองกรณี เผื่อว่าสองแนวทางนี้จะทำให้ท่านมีความสุขในชีวิตมากขึ้น สุขทุกศุกร์ในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ เพราะมนุษย์มีสิทธิ์ที่จะมีความสุขในทุกวัน สวัสดีค่ะ